คดีที่ คืบหน้าไปพอสมควรแล้วนะครับการเสียชีวิตของลาลาเบลนะครับที่ มีผู้ต้องหาครั้งแรกใน1คนนะคือรัฐเดชนะฮะวงทบุตรนะครับหรือว่าน้ำอุ่นจากนั้นก็ออกหมายจับอีก6คนด้วยกันนะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นก๊วนในบ้านเช่าเนี่ยนะเจ้าของบ้านเช่า2คนแล้วก็คนที่ไปร่วมดื่มร่วมกินกันในนั้นเนี่ยนะฮะก็
ครับ
ความคืบหน้านะครับความคืบหน้าเมื่อวานนี้ครับตำรวจสน.บุคโลครับได้เชิญเพื่อนที่อยู่ในงานปาร์ตี้คนหนึ่งครับมาสอบปากคำนะฮะก็ยืนยันว่าบรรยากาศในนั้นเนี่ยนะก็เห็นน้ำอุ่นกับลาลาเบล
อ่า
นะฮะก็ดื่มกินกันปกตินี่แหละ
อ้างว่านั่งคนละที่ใช่ไหม
บอกว่านั่งคนละที่นะครับแต่ว่าก็เจ้าที่ก็ได้สอบปากคำแล้วก็เก็บเรียกว่า DNA ต่างๆไปตรวจเนี่ยนะครับนี่ฮะ นี่ ส่วนประเด็นเรื่องของน้องเดียใช่ไหมพิตตี้เดีย
เดียนี่จะมีสองคนนะครับพิตตี้เดียที่อยู่ในงาน
ครับ
มาเป็นพริตตี้ entertain แล้วก็ เดียซึ่งเป็นโมเดลลิ่งของลาลาเบลที
ครับ นะฮะเดียที่เป็นโมเดลลิ่งของลาลาเบลเนี่ยเมื่อวานนี้เดินทางเข้าพบตำรวจนะครับที่บกน.8นะครับแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมครับใช้เวลา2ชั่วโมงด้วยกันนะครับเดียบอกว่า รู้บ้านหลังนี้เคยส่งน้องๆเนี่ยเข้าไปร่วมงานไปเป็นเรียกว่าเป็น entertain เนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วทุกครั้งเนี่ยน้องๆก็ไม่เห็นมาเล่าให้ฟังนะว่ามีเหตุอนาจารหรือว่า
อืม
ลวนลามอะไรยังไงนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเจ้าของบ้านหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะไปก่อคดีร่วมกันอนาจารอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เป็นแต่เพียงว่าส่งเด็กไปเท่านั้นส่งน้องๆไปเท่านั้นนี่ครับ
แล้วน้องๆก็ไม่เคยมาบ่นมาว่ามีปัญหากับการทำงานที่บ้านหลังนี้
นะส่วนน้องเดียอีกคนหนึ่งที่เป็นพิตตี้แล้วอยู่ในงานที่มีคลิปว่าเหมือนกับไปนั่งค่อมนะนั่งค่อมนายตีใช่ไหม
อ่า เรียกง่ายๆว่าโนเนียแล้วกัน
ไปนัวนัวอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ต่างคนก็ต่างเหมือนกับยืนยันว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำ
อ่า
พิตตี้เดียพิตตี้เดียนะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับ ถูกลวนลาม
แล้วก็เนี่ยพอหลังจากเนี่ยแล้วก็หมดสติไป
นี่ฮะส่วนนายตีหรือนายนาทีเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ลวนลามแล้วก็ยืนยันว่ามีคลิปด้วยมีคลิปหลักฐานด้วยว่า
เมื่อวาน
ตัวเองบริสุทธิ์
ก็ออก action โดยการไปแจ้งความ
นี่ฮะเมื่อวานครับนายนาทีหรือตีสถิตพงษ์สถาพรครับแล้วก็นายชัยพลหรือคิวพันราครับที่เป็นทีมแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองฮะแล้วก็ไปกับ คุณพิกุลทองบุญพานะครับ3 ใน 6 คนที่ถูกแจ้งความไว้เนี่ยนะครับ
3 ใน 6ใช่ครับ
ไปแจ้งความจับพิตตี้เดียนะฮะบอกว่าลักทรัพย์ครับ เอาผ้าห่มที่บ้านไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนแรกก็งงเอ๊ะขโมยอะไรอ๋อบอกขโมยผ้าห่ม
ขโมยผ้าห่ม
แต่มันก็เป็นประเด็นนะเพราะผ้าห่มนั่นก็คือเขาเป็นของใช้ส่วนตัวเขาไง
เขาจะเอาไปทำไม เออ อ่าใช่เป็นทรัพย์อ่า
ซึ่งอาจจะมีสารคัดหลั่งติดก็เป็นไปได้
นี่ฮะ
ก็เป็นเขาก็มีเหตุผลของเขา
นะฮะนี่ฮะ
แต่ผมชอบในตีนะเขาน่ารักเดียวว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับสื่อนะ
เหรอ
เมื่อวานก็ให้การปุ๊บสื่อเห็นสื่อมวลชนเกาะแกะกันหน้าห้องเขาก็เดินออกมาคุยผมเขาก็น่ารักดีนะ
เหรอ นะฮะ นี่ฮะ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็วันนี้นะฮะวันนี้เตรียมแล้วกันนะครับเพราะว่าผลการตรวจ ชันสูตรศพอย่างละเอียดนะฮะของน้องเบลจะออกน่าจะออกวันนี้นะว่า
ใช่ใช่
สารคัดหลั่งที่พบเนี่ยแล้วก็ ร่องรอยของเหมือนกับบาดแผลที่พบที่ช่องคลอดเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับ
เกิดจากอะไรนะเกิดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่านะครับ
อืม ใช่ครับ
อันนี้ต้องรอดูนะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือกรณีของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่มีข่าวว่าเมื่อวานนี้จะไลฟ์สด
ครับ
Facebook นะฮะจะแฉคลิปเลยคลิปที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะตอน
ครับ
บ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับคดีนี้เลยเห็นแล้วเรียกว่าโป๊ะแตกเลยเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งนะคุณอัจฉริยะก็มาชี้แจงว่าขออนุญาตไม่ไลฟ์ดีกว่า
ครับ
ไม่ไลฟ์ดีกว่าขอเอาหลักฐานนี้ไปมอบให้ตำรวจดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าพอไลฟ์สดไปแล้วเนี่ย
จะเก็บไว้ อ๋อครับ
จะทำให้ ผู้ต้องหานะหรือผู้ต้องสงสัย ไหวตัวทัน
อืม
อ๋อ
จะรู้เกม
คือไปหาทางแก้หรือจะหาทางแก้ทัน
เขายื่นให้ตำรวจเลยนะไปถามตำรวจเอาเองว่าไอ้หลักฐานที่คุณอัจฉริยะเนี่ย มอบให้เนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งเราก็ส่งนักข่าวเราไปเกาะติดแล้วนะครับได้เรื่องไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เมื่อวานคุณตีเขาพูดถึงคุณอัจฉริยะนะครับว่าถ้าจะ กระเตงน้องเบก็กระเตงไปให้เอ้ยกระเตงน้องเดียเนี่ยกระเตงให้จบด้วยอย่าไปทิ้งกลางทางนะ
อ้าว
เขามั่นใจในหลักฐานเขาด้วยนะ
โอ้